วันนี้ก็มีโอกาสนะมาปฏิบัติก็ได้คุยกันอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวนี้เราปฏิบัติเนี่ยนะคนปัจจุบันเนี่ย มันจะไม่เรียกว่า พอบอกนิวรณ์ห้าไม่รู้จักแล้วเดี๋ยวนี้นะ นิวรณ์ห้ามันใช้กับคนปัจจุบันไม่ได้นะนิวรณ์ห้านี่ คนปัจจุบันนี้ก็เรียกว่า ต้องเป็น เฟซเป็นไลน์อย่างเงี้ยนิวรณ์เกิดขึ้นไหม ไปปฏิบัติเสร็จจิตเรามันก็ไปมุ่งตรงนั้นเนี่ย มันก็ไม่ได้ไปไหน ใช่ไหม การปฏิบัติอย่างที่ว่าบอกทุกครั้งนะ การปฏิบัติเนี่ยให้ผลได้ดีเนี่ยนะ คือต้องมีแต่เรา นะ รักจะเป็นนักปฏิบัติทิ้งเลยนะก็แค่วันสองวันสามวันที่เราไปปฏิบัติอ่ะนะ แค่นั้นเองเราก็ทิ้งเลย นะ เพราะพวกนี้เนี่ยจิตเราเนี่ยมันไวนะเวลาเราไปคุยหรือไปรับรู้อะไรมาเนี่ย มาพอเรากลับไปนั่งสมาธิเนี่ยแป๊บเดียวเลย มันอย่าคิดเรื่องนั้นแหละเรื่องที่เราคุยค้างอยู่เรื่องที่เรารู้ค้างอยู่ มันจะเข้าไปนะเข้าไปปรุงแต่ง นะ นั้นเลยบอกว่าการปฏิบัติ แล้วก็ให้ได้ผลดีเนี่ย พยายามอยู่กับตัวเองให้มาก นะถึงจะอยู่กับคนหมู่มากก็อยู่ตัวเองให้มากคืออะไรคือควบคุมไม่ให้จิตเรา จิตของเราเนี่ยส่งออกไป หาคนนั้นคนนี้ นะสายตาเราก็อย่าไปส่งออกไป นะหูก็อย่าไปฟังอะไรเขาเยอะ นะ จมูกก็อย่าไปดมกลิ่นลิ้นก็อย่าไปชิมรสมากนะ การปฏิบัติเนี่ยที่เราเห็นบางคนปฏิบัติแล้วเนี่ย แล้วพอไม่ถึงไหนเนี่ยก็เกิดความท้อใช่ไหม เกิดความท้อว่าตัวเองปฏิบัติแล้วก็ไม่ได้อะไร ปฏิบัติแล้วบุญวาสนาน้อยบารมีไม่ถึง จริงๆการปฏิบัติพวกนี้เนี่ยนะ บารมีมันก็ส่วนหนึ่งอยู่ บุญก็ส่วนหนึ่งอยู่ นะ แต่ทีนี้เราจะเอาตัวนี้มาเป็นเงื่อนไขเนี่ยมันก็ไม่ใช่ซะทีเดียว นะเพราะอะไรก็แล้วแต่ถ้าเรามีความมุ่งมั่นนะมีความตั้งใจ ที่จะทำเนี่ย โดยเฉพาะยิ่งทำแล้วเนี่ย ถ้าเรามี ความตั้งใจเยอะเนี่ยยังไงก็ชนะ นะก็มันก็บอกอยู่แล้วไงทำต้องชนะอธรรมใช่ไหม มันไม่มีหรอกอธรรมชนะธรรมอ่ะ นะ ดังนั้นทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราว่า ฉันเนี่ยเป็นนักปฏิบัติ ใช่ไหม ถ้าเราบัญญัติตัวนี้ขึ้นกับตัวเราได้เนี่ย เราก็ต้องทำให้มันจริงให้มันจังนะ อย่าไปทำหล่อแหละนะ ทำเช้าชามเย็นชามพวกนี้ก็ไม่ได้อะไรโยม อันนี้ยืนยันเลยว่าไม่ได้อะไรนะ แล้วก็ที่เห็นมาบ่อยเดี๋ยวนี้เนี่ยนะพอ ทำกันไปแล้วเนี่ย ก็ไปติดกันนะไปติดโลกิยะธรรมนะโลกิยะธรรมคืออะไรไปติดเรื่องฤทธิ์เรื่องเดชกันไปเรียนเรื่องฤทธิ์เรื่องเดชกัน นะ เรียนกันไป นะซึ่งจริงๆอันนั้นถามว่ามันมีจริงไหมมันก็มีจริงอยู่ นะไหมแต่สิ่งที่คนได้จริงมันจะมีกี่คนใช่ไหม นี่แหละมันเป็นปัญหา <coughs> นะสิ่งที่เราเห็นมันจริงอ่ะแต่สิ่งที่ไม่จริงอ่ะใช่ไหม <coughs> สิ่งที่ไม่จริงก็สิ่งที่เราไม่เห็นเนี่ย ใช่ไหม อะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดจริงแล้วเรายอมรับมันก็คือความจริงเนี่ย อะไรที่มัน ไม่ได้เกิดใช่ไหมมันก็คือสิ่งไม่จริง ดังนั้นพวกนี้เราอย่าไป ข้องแวะนะถ้าเป็นไปได้นะถ้าเราคิดว่าจะเดินสาย วิปัสสนาเนี่ยก็คือวิ่งวิปัสสนาไปเลยแต่มันก็ทิ้งสมถะไม่ได้ สองตัวนี้มันอาศัยเกี่ยวเนื่องกันถ้าว่าเรา เอาสติกำกับตลอดบางทีมันก็เครียดไง พอเครียดเราก็ต้องถอยกลับมา สมถะใช่ไหมพักกายมั่ง ใช่ไหม <coughs> พักกายพักจิตเป็นที่พักเลยนะว่าง่ายๆสมถะเป็นที่พัก เมื่อพักดีแล้วอย่างเงี้ย แล้วก็เข้า สู่วิปัสสนาญาณอีกใช่ไหมพิจารณาได้หมดวิปัสสนาญาณเนี่ยโยมพิจารณาได้หมด นะ ยกมาพิจารณาได้หมด ขนผมเล็บฟันหนัง ใช่ไหมอาการ32พิจารณา ความเน่าเปื่อยใช่ไหม อย่างเงี้ย มันแล้วพิจารณาได้หมดทุกอย่าง ทำที่มันเกิด เพราะว่ามันจะไปเจาะจงแบบให้ตายตัวมันไม่มีนะ ยิ่งคนสมัยนี้เราอย่าลืมว่ากิเลสเรามันเยอะนะมันเยอะมันหนานะ ว่าง่ายๆอ่ะ เพราะความอยากได้อยากมีอยากเป็นไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็นเนี่ยเรามีทั้งวันน่ะ น่าลืมตามาเนี่ย มันก็เกิดแล้วเหมือนเราเนี้ยลืมตามาก็หยิบโทรศัพท์ใช่ไหม ดูเฟซดูไลน์แล้วไงเห็นไหมขอจะทำอะไรเห็นไหม จิตเราอย่างนี้มันส่งไปหมดอ่ะนะแล้วมันไวมันเร็ว นะอะไรที่เป็นกิเลสเนี่ยมันชอบเนี่ย อะไรที่เป็นสุขมันก็ชอบแต่เป็นทุกข์มันไม่เอา ทั้งที่เราบางทีเราก็ศึกษามาแล้วใช่ไหม ว่าเมื่อมีสุขก็ต้องมีทุกข์มีทุกข์ก็มีสุขอะไรมันก็ตั้งอยู่ไม่นานสุขก็ไม่นานทุกข์ก็ไม่นาน ใช่ไหมเราก็ท่องเป็นนกแก้วนกขุนทองอ่ะถ้าเรายอมรับนะฟังก็ฟังแบบ ผ่านหูไปผ่านหูมาเข้าหูซ้ายออกหูขวาเข้าหูขวาออกหูซ้าย ทำไมจำมั่งไม่จำมั่ง ทำไม แต่สิ่งพวกนี้เราไม่เคยเอาไปปฏิบัติจริงๆจังๆเลย น้อยคนนะไม่ใช่ว่าไม่มีหรอกนะน้อยคนที่จะใช้หลักพวกนี้ไปปฏิบัตินะ ไปน้อมกายวาจาใจ เข้าไปสู่เส้นทางธรรมแบบน้อย ไปนั่งปฏิบัติฟังแล้วก็ลืมไป พอจบ ปฏิบัติข้ามหนึ่งก็เจียวจ้าวเหมือนนก แค่นกขุนทองอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้อะไรใช่ไหม เราก็มักจะบอกว่า ไปแล้วไม่ได้นู่นไปแล้วไม่ได้นี่ แต่เราไม่เคยโทษตัวเองนะ นักปฏิบัติที่ดีอ่ะเขาเพ่งโทษตัวเองนะเขาไม่ติคนอื่นนะเหมือนกับว่าคนดีไม่ติใครนะ นักปฏิบัติเหมือนกันใช่ไหมเพ่งตัวเองโทษตัวเองใช่ไหม อย่าไปโทษใครอย่าไปเพ่งใคร เราไปว่าเขาเราไปอะไรถามตัวเราก่อนใช่ไหม เราติเขาถามมาติเราเองเราว่าเขาว่ามาว่าเรา ใช่ไหม พอเราจิตส่งไม่ส่งจิตออกทุกอย่างก็ไม่เกิดไม่มีนะ เป็นธรรมดา ฉะนั้นก็เลยว่า พอพูดถึงวันนี้ก็เลยอยากจะฝากญาติโยมนะ ว่าถ้าเรา จะเป็นนักปฏิบัติที่ดีอ่ะนะต้องพยายามขวนขวาย นะ ตั้งใจทำให้มันเต็มที่นะ อย่าเพิ่งไปคาดหวัง นะอย่าเพิ่งไปคาดหวังว่าเราทำแล้วเราจะได้อะไร <coughs> ทำแล้วเราจะถึงไหน นะตัวนี้มันเป็นตัวที่แบบ บอกไม่ได้ นะแต่สิ่งที่บอกได้เนี่ยคือเราทำให้เต็มที่ ถ้าเราทำเต็มที่แล้วเนี่ยสิ่งที่เราอยากรู้อ่ะมันก็จะรู้ นะ มันธรรมะนี่มันเป็นเรื่องที่ว่า อยู่เฉยๆมันไม่รู้หรอกโยม มันต้องทำ นะ มันต้องทำ แล้วโยมลองดูนะ ลองดูเนี่ยเราเอาหลักง่ายๆลองอยู่คนเดียวอ่ะ โยมไม่ต้องอยู่นานหรอกนะถ้าโยมฟังถ้ามีโอกาสได้ฟังคลิปนี้ก็ เอาว่าโยมฟังจบอ่ะโยมไปนั่งครึ่งชั่วโมงอ่ะ แล้วโยมนั่งดูแค่ว่าอะไรมันเกิดกับโยมอ่ะ ว่าสิ่งที่มันโยมนั่งมาแล้ว มันเป็นความคิดหรือมันเป็นความปรุงแต่งโยมดูแค่สองตัวเนี่ย โยมจับตัวนี้ให้รู้ว่าพอแล้วใช่ไหม บอกแล้วจับทีละตัวจับให้มันคันให้อยู่ทีละตัวไม่ต้องไปกระโดดทีเดียวพร้อมกันหมดนะ ไม่ต้องไปกายเวทนาจิตธรรมกายเวทนาจิตธรรมหรอกโยมวิ่งอย่างนั้นน่ะ มันไม่ชัด นะ โยมต้องวิ่งทีละตัวอะไรเกิดดูตัวนั้นอะไรเกิดดูตัวนั้นเลยกายเกิดดูเกิดเวทนาเกิดดูเวทนา จิตดูจิตธรรมดูธรรม นั่นแหละดูไปมันก็จะเวียนอยู่ตรงนั้นแหละโยมมันจะเวียนไปเวียนมาเวียนไปเวียนมาอยู่ตรงนั้นนะ มันก็เหมือนชีวิตโยมไปทำงานอ่ะเช้าออกจากบ้านตอกบัตรทำงานพักเที่ยงตอกบัตรกินข้าวกินข้าวกลับมาตอกบัตรตอกบัตรเลิกเย็นตอกบัตรกลับบ้านนะ มันก็เวียนในมันแรกชีวิตโยมโยมดูทั้งวันโยมก็มีอยู่แค่นั้นเวียนไปเวียนมา โยมก็อีหลอบเดิมอ่ะเปลี่ยนจากกำมังใบเล็กเป็นใบใหญ่แค่นั้นเองนะใบเล็กเคยอยู่คนเดียวใบกลางก็เริ่มมีสามีเข้ามาใบใหญ่ก็เริ่มมีลูกเข้ามา เห็นไหม เนี่ยมันก็เป็นอย่างนั้นนะจริงๆอย่างที่ย้ำเสมอเวลาเราคุยเนี่ยว่าเอาธรรมะเนาะ ฉะนั้นโยมก็ต้องพยายามนะศึกษาเอา ถ้ามีโอกาสก็ลองมาคุยดูนะ อย่าไปสงสัยโยมนะการสงสัยไม่ได้พาโยมสู่เส้นทางธรรมหรอก สงสัยมันก็ได้สงสัยแหละฟุ้งซ่านได้ฟุ้งซ่าน นะก็ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะมีโอกาสก็ปฏิบัติให้เต็มที่นะเพราะสิ่งที่เราได้ก็ได้จากการปฏิบัตินะก็วันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะสาธุนะ